นี่คืออำนาจของสามตระกูลใหญ่ที่แสดงออกมาอย่างชัดเจนที่สุดในตอนนี้จะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสองเก้าแปด CHANNEL part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำเกี่ยวกับอำนาจของสามตระกูลใหญ่นะครับที่แสดงออกมาอย่างชัดเจนมากนะครับผมณเวลานี้ซึ่งพวกเขาเนี่ยมีอำนาจอะไรบ้างและเขาเนี่ยตั้งกฎอะไรขึ้นมาบ้างนั้นนะครับเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปนะครับแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ผมด้วยและก็ขอฝากแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับผมเข้าไปกดติดตามให้หน่อยนะครับก็ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันได้เลยนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันเนี่ยจะมีการเปิดเผยออกมาในการที่ว่าอาจารย์เนี่ยออกมาตอบคำถามนะครับซึ่งมันจะมีการเขียนไว้ว่าบันทึกเกี่ยวกับหน้าที่นะครับของผู้ใช้คุณไสยนั่นเองนะครับผมซึ่งจะมีตระกูลเซนอินนะครับแล้วก็ตระกูลโกโจและรวมไปถึงตระกูลคาโมะที่ตกลงกับชาวญี่ปุ่นนะครับผมดังต่อไปนี้ในนามของผู้ใช้คุณไสยทั้งหมดนะครับแล้วก็ก่อตั้งบันทึกหรือว่ากฎนี้ขึ้นมานะครับผมซึ่งกฎข้อแรกเลยจะเป็นในเรื่องของภารกิจนะครับแล้วก็จะแยกย่อยเป็นอีกสองข้อย่อยนะครับผมซึ่งข้อย่อยที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นภารกิจของผู้ใช้คุณไสยนะครับคือการป้องกันหายนะที่จะเกิดขึ้นนะครับผมจากวิญญาณคำสาปหรือวัตถุต้องสาปนะครับผมสู่มวลมนุษยชาตินั่นเองนะครับแล้วก็เพื่อรักษาความสงบสุขและความปลอดภัยของสังคมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อย่อยที่สองเนี่ยจะเป็นผู้ใช้คุณไสยทุกคนนะครับต้องปฏิบัติตามข้อบันทึกนี้หลักเกณฑ์ที่กำหนดในบันทึกนี้นะครับผมให้ใช้บังคับเพิ่มเติมจากกฎหมายและข้อบังคับนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยจะเป็นข้อที่สองนะครับผมซึ่งข้อที่สองเนี่ยจะเกี่ยวกับสำนักงานใหญ่จูสึนั่นเองนะครับซึ่งจะแยกออกมาเป็นสองข้อย่อยนะครับข้อย่อยที่หนึ่งคือในฐานะสถาบันสูงสุดที่ควบคุมผู้ใช้คุณไสยนะครับหัวหน้าคือผู้อำนวยการนะครับผมของสมาคมจูจุสึนั่นเองนะครับข้อย่อยที่สองเนี่ยจะมีการระบุไว้ว่าผู้อำนวยการของจูสึจะได้รับการแต่งตั้งโดยรัฐมนตรีนะครับผมตามการเสนอชื่อของตระกูลเซนอินนะครับแล้วก็ตระกูลโกโจตระกูลคาโมะก็คือสามตระกูลใหญ่นะครับต่อไปจะเป็นข้อที่สามนะครับจะเกี่ยวข้องกับตัวของวิทยาลัยหรือว่าโรงเรียนจูสึนะครับผมซึ่งจะแบ่งออกมาเป็นสี่ข้อย่อยนะครับคือหนึ่งในฐานะสถาบันศึกษานะครับผมการแนะแนวและการกำกับดูแลของผู้ใช้คุณไสยนะครับผมโรงเรียนจูสึเนี่ยจะจัดตั้งขึ้นในจังหวัดโตเกียวและเกียวโตอย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะครับผมแล้วก็ข้อย่อยที่สองเนี่ยในฐานะหัวหน้าของโรงเรียนจูสึนะครับผมอาจารย์ใหญ่เนี่ยมีหน้าที่ดูแลทั้งกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการฝึกผู้ใช้คุณไสยนะครับการตอบสนองต่อภัยคุกคามและดูแลผู้ใช้คุณไสยทุกคนนะครับผมตามคำสั่งและการควบคุมดูแล นะครับและข้อย่อยที่สามเนี่ยคือครูใหญ่เนี่ยได้รับการแต่งตั้งโดยผู้อำนวยการของจูสึระดับสูงหรือว่าสมาคมจูสึนะครับตามคำแนะนำนะครับของสามตระกูลใหญ่ก็คือเซนอินแล้วก็ตระกูลโกโจแล้วก็ตระกูลคาโมะนั่นเองนะครับแล้วก็ถึงข้อย่อยที่สี่นะครับข้อย่อยที่สี่เนี่ยจะเป็นผู้อำนวยการของจูสึเนี่ยสามารถสั่งการดูแลอาจารย์ใหญ่ได้นะครับแล้วก็มาถึงข้อที่สี่ใหญ่นะครับจะแบ่งออกเป็นสามข้อย่อยนะครับคือหนึ่งผู้ใช้คุณไสยถูกกำหนดระดับเป็นระดับที่หนึ่งแล้วก็ระดับกึ่งหนึ่งและระดับสองแล้วก็กึ่งสองแล้วก็ระดับที่สามนะครับแล้วก็รวมไปถึงระดับที่สี่ในภารกิจผู้ใช้คุณไสยระดับสูงกว่าเนี่ยจะนำผู้ใช้คุณไสยที่มีระดับต่ำกว่านะครับแล้วก็ข้อที่สองเนี่ยคือผู้อำนวยการนะครับของจูสึระดับสูงเนี่ยยอมรับหรือปรับเปลี่ยนนะครับผมระดับของผู้ใช้คุณไสยแต่ละคนตามเกณฑ์ที่เหมาะสมได้นะครับสามเลยคือผู้ใช้คุณไสยเนี่ยจะได้รับเงินเดือนและเบี้ยเลี้ยงตามระดับชั้นนะครับผมตามหลักเกณฑ์ที่ผู้อำนวยการของจูสึเนี่ยกำหนดเอาไว้นั่นเองนะครับผมคือยิ่งระดับสูงก็จะยิ่งได้รับเงินเยอะเนาะไม่ต้องไปพูดถึงระดับพิเศษเลยถ้าระดับพิเศษนี่น่าจะได้แบบว่ามหาศาลนะครับต่อไปนะครับจะเป็นเกี่ยวกับข้อที่ห้านะครับข้อที่ห้าเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่มีข้อย่อยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นข้อของการโดนลงโทษนะครับผู้อำนวยการของจูสึนะครับผมอาจกำหนดบทลงโทษต่อไปนี้หนึ่งข้อนะครับผมหรือมากกว่ากับผู้ใช้คุณไสยที่ไม่เชื่อฟังตามคำสั่งหรือละเมิดกฎที่เขาได้ระบุออกมาก่อนหน้านี้นะครับผมซึ่งหนึ่งเลยนะครับผมก็จะเป็นการประหารชีวิตในที่สาธารณะนะครับสองเนี่ยจะดำเนินการแบบลับๆนะครับสามเนี่ยรับรู้ว่าเป็นผู้ใช้คุณไสยนะครับผมสี่คือการปิดผนึกนะครับแล้วก็ห้าเนี่ยจะเป็นการจำคุกนะครับหกเนี่ยจะเป็นการคุมขังทางวินัยนะครับผมแล้วก็ริบหรือว่าการยึดทรัพย์เข้าไปด้วยนั่นเองนะครับซึ่งผมเองเนี่ยยังงงเกี่ยวข้อที่สามคือการรับรู้ว่าเป็นผู้ใช้คุณไสยนะครับผมซึ่งตรงนี้ถ้าโดยความรู้สึกผมตอนนี้นะผมมองว่าอาจจะเปิดเผยให้สาธารณชนเนี่ยได้รู้ไปเลยว่าไอเนี่ยคือผู้ใช้คุณไสยนะครับอาจจะถูกรังเกียจหรืออาจจะโดนปฏิเสธก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้ไม่รู้นะแต่เป็นความคิดของผมเองนะครับผมเพราะว่ามันคลุมเครือนะครับผมส่วนข้ออื่นเนี่ยสำหรับผมผมเคลียร์นะอย่างข้อสองที่ว่าเป็นการดำเนินการแบบลับเนี่ยคืออาจจะเป็นการแบบว่าต่างจากข้อแรกคือประหารชีวิตในที่แจ้งใช่ไหมอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นในที่ลับนะครับผมซึ่งไม่ได้มีอะไรติดใจงั้นเราไปข้อหกกันเลยข้อหกเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของการเกษียณอายุนะครับผมมันจะแบ่งออกเป็นสองข้อย่อยคือหนึ่งผู้ใช้คุณไสยเนี่ยสามารถเกษียณอายุได้โดยได้รับการอนุมัติจากผู้อำนวยการของสมาคมจูสึนะครับผู้ใช้คุณไสยที่เกษียณแล้วเนี่ยจะไม่มีระดับนะครับของผู้ใช้คุณไสยแล้วก็สองเลยคือผู้ใช้คุณไสยที่เกษียณแล้วไม่สามารถใช้วิชาคุณไสยได้อย่างไรก็ตามสิ่งนี้เนี่ยใช้ไม่ได้กับกรณีที่จำเป็นต่อการปฏิบัติตามกฎนะครับผมของข้อถัดไปนั่นเองนั่นก็คือข้อที่เจ็ดนะครับข้อที่เจ็ดเนี่ยคือจะเป็นการตอบสนองต่อภัยคุกคามนะครับจะแบ่งออกเป็นสามข้อย่อย คือข้อย่อยที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นวิญญาณคำสาปหรือวัตถุต้องสาปและรวมไปถึงผู้ใช้คุณไสยล้วนเป็นภัยคุกคามนะครับผมข้อที่สองคือหากผู้ใช้คุณไสยพบภัยคุกคามพวกเขาเนี่ยจะต้องรายงานให้กับอาจารย์ใหญ่ได้ทราบทันทีนะครับผมและครูใหญ่เนี่ยจะประเมินระดับภัยคุกคามนะครับตามรายงานและแจ้งผู้อำนวยการจูสึและจัดระเบียบนะครับและส่งบุคลากรและอุปกรณ์ที่จำเป็นเพื่อปราบปรามนะครับและข้อที่สามเนี่ยก็คือโดยไม่คำนึงถึงข้อก่อนหน้านี้นะครับหากภัยคุกคามเข้ามาใกล้เนี่ยผู้ใช้คุณไสยสามารถใช้มาตรการนะครับมากมายเพื่อปราบปรามมันได้เลยนะครับผมก็ตามที่ข้อที่หกแล้วก็ข้อย่อยที่สองเขาได้บอกนะครับว่าผู้ใช้คุณไสยเนี่ยพอเกษียณอายุแล้วเนี่ยไม่สามารถใช้วิชาคุณไสยได้ใช่ไหมแต่ถ้ามันมีกรณีฉุกเฉินเนี่ยก็สามารถใช้ได้เลยนะครับผมอันนี้เนี่ยตามความเข้าใจนะแล้วก็เรากลับไปในข้อที่แปดใหญ่กันเลยดีกว่าข้อที่แปดใหญ่เนี่ยจะไม่มีข้อย่อยนะครับผมจะเป็นความลับนั่นเองหมวดหมู่ข้อความลับนะครับจะระบุไว้ว่าผู้ใช้คุณไสยเนี่ยไม่ต้องเปิดเผยนะครับผมการมีอยู่ของตัวเองนะครับหรือว่าการมีอยู่ของจูสึนะครับผมหรือวิญญาณคำสาปหรือรวมถึงวัตถุต้องสาปแก่ผู้ที่ไม่ใช่ผู้ใช้คุณไสยนะครับผมอย่างไรก็ตามสิ่งนี้เนี่ยไม่ได้ใช้เมื่อจำเป็นต่อการปฏิบัติตามนะครับผมกฎของข้อที่แล้วนะครับผมหรือว่ากฎก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับผมคือถ้ามันมีความจำเป็นเนี่ยก็สามารถเปิดเผยได้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ข้อที่เก้าเนี่ยก็คือการคุ้มครองผู้ที่ไม่ใช่ผู้ใช้คุณไสยหรือนักไสยเวทนะครับผมคือผู้ใช้คุณไสยเนี่ยไม่ควรทำร้ายผู้ที่ไม่ใช่ผู้ใช้คุณไสยนะครับโดยใช้วิชาอาคมหรือว่าวิญญาณคำสาปหรือวัตถุต้องสาปก็แล้วแต่นะครับผมคือไม่ควรที่จะทำให้ผู้ที่ไม่ใช่ผู้ใช้คุณไสยเนี่ยได้รับบาดเจ็บจากสามสิ่งนี้นะครับพวกเขาเนี่ยไม่ควรมองข้ามภัยคุกคามนะครับและปล่อยให้ผู้ที่ไม่ใช่ผู้ใช้คุณไสยเนี่ยรับอันตรายนะครับอย่างไรก็ตามนะครับสิ่งนี้เนี่ยก็ไม่ได้บังคับนะครับหากสถานการณ์เนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะปกป้องชีวิตนะครับผมของตนเองหรือว่าผู้อื่นนะครับผมคือตรงนี้เนี่ยก็ยกตัวอย่างง่ายๆเลยคือในกรณีชิปุย่านะครับที่โกโจลงไปชั้นใต้ดินของรถไฟใต้ดินนะครับเราจะเห็นว่าคนเนี่ยอยู่เยอะมากๆนะครับผมซึ่งมันหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วแหละที่จะปกป้องคนบางคนไม่ได้นะครับผมมันก็ต้องมีแบบว่าเสียชีวิตไปบ้างนะครับผมซึ่งตรงนี้มันเป็นเรื่องที่บังคับกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมอันนี้เนี่ยยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆเลยนะสำหรับกฎข้อที่เก้านะครับนี่ก็จะเป็นกฎทั้งหมดเลยนะที่สามตระกูลใหญ่เนี่ยตั้งขึ้นมานะครับผมเรียกได้ว่าเป็นอำนาจสูงสุดนะครับผมถึงว่าทำไมโกโจเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเลือกใครนะครับผมไม่ถูกประหารก็ได้แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะปกป้องใครก็ได้นะครับเพราะว่า อำนาจของตระกูลพวกเขาเนี่ยคือแข็งแกร่งมากๆนะครับขนาดสมาคมจูสึเนี่ยจะทำอะไรนะครับผมก็ต้องมีคำแนะนำจากสามตระกูลนี้ก่อนเลยนะครับผมจะมาทำสุ่มสี่สุ่มห้าข้ามหัวสามตระกูลนี้เนี่ยเดี๋ยวมีเรื่องกันแน่นอนนะครับก็เลยตั้ง headline ไปว่าอำนาจของสามตระกูลใหญ่เนี่ยมันแสดงให้เห็นชัดเจนอย่างนี้นี่เองนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยจะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าผิดพลาดยังไงเนี่ยต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนไปเว้ย